คือแห้งจนไม่รู้แห้งยังไงแล้วอ่ะ
นี่แกจะไปไอ้นั้นวันไหนไม่รู้ว่าจะฝาก
คืออะไรนี่
สวัสดีครับ
ไอ้
เช้าวันที่ 18 วันนี้วันที่อะไรวันที่ 18ไหมวันเสาร์
แปด
ก็ตรงกับงาน Revo Super Day Super อะไรนะ
ซูเปอร์ดิว ซูเปอร์เดย์
Super Deal โอเคครับผม เช้าวันนี้ครับเดี๋ยวพาชมครับผมด้านหลัง
อ๋อนี่มันเอาจริงแล้วเหรอ
ลูกค้า ใช่เอาจริงแล้วนี่รายการสดของเรารายการสดอินดี้
มันอัดอยู่
รายการสดอินดี้ก็คือ
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ได้ไลฟ์สดคือรายการสดอินดี้ไงเดี๋ยวพาชมรถด้านหลัง
อ๋อจ้ะจ้ะ
ก็
นี่ไง
ไม่ใช่นี่อันนี้ฟีนิกซ์อันนี้ฟีนิกซ์อันนี้อินโนวาเดี๋ยวไปดูรีโวครับเดี๋ยวไป
อิโนวา
ครับก็เป็นงาน Revo Day นะครับเป็นตัวกระบะ ตัวเตี้ย4ประตูครับตอนนี้แต่งมาแล้วครับผมเปลี่ยนล้อเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นตัว4ประตูเป็นตัวเกรด mid นะครับเดี๋ยวดูภายในนิดนึง เป็นเกียร์ออโต้นะ นี่ครับผม งาน Revo Day อีกคันตัวนี้ wrap สติกเกอร์เป็นตัว4ประตูเช่นกันครับผมเดี๋ยวดูภายในครับ เกียร์ออโต้เหมือนกันครับ ก็แต่งโชว์ครับผมแต่งเพื่อความสวยงามครับไอ้นี้จะเป็นตัวสูง Prerunner ใครที่สนใจก็เข้ามาดูวันนี้ครับพิเศษสุดในงานนี้นะครับวันที่18 Revo Day นะ นี้ก็ตัวเตี้ยแต่เป็น4ประตูนะครับ ครับผมเกียร์ธรรมดานะ ก็รถมาจอดโชว์เดี๋ยว ก็ช่วงเย็นช่วงบ่ายๆก็จะมีการไลฟ์สดนะครับโอเคฝากติดตามด้วยนะครับผมก็ Revo Day ที่ TOYOTA พิธานพาณิชย์สาขาหาดใหญ่เหมือนเดิมครับผมก็สวัสดีครับ